ไปเอ็มพร้อมยัง
นี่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 รู้ว่าย่าต้องการตัวนี้
เอ็มไป เอ็มไป เออตายหมด
ปั๊บปั๊บปั๊บดึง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 สวย
เออตายหมดหรอกกูกับมึงก็ตายเหมือนกันเอ็มเอ้ยพร้อมยังพร้อมยัง เสียชีพเสียสัตว์เว้ย
อยู่ไหนอะ
ดึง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 โอ้มึงอย่าไปตีแข้งไปอีกหนึ่ง
ไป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  โอ้
โอ้
ยแอตเตคิวโซ
ยเรียบร้อ
ย combo
ย
ID เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะ
คลิปนี้ก็ต้องแบบตั้งชื่อว่าโคตรคาร์บอ
ใส่ไม่เป็น
วงเล็บด้วยนะควายใส่ในวงเล็บผิดด้วยสัส
<laughs>
มึงอะควาย
อืม
มึงฟังกูนะ
ปอน ไอ
ผมบอกงง
ปอน เอาทุกคนดูดิครับเขามาพูดว่า
<laughs>
combo โง่ๆวันนี้ผมจะมาทำ combo กับนาคอร์ดครับก็คือผมจะ
ใช่ใช่ใช่
warp เข้าล่างนาคอร์ดและนาคอร์ดเข้าไปกลางวง fight จากนั้นผมก็จะ ulti ตู้มนาคอร์ดเก็บนี่คือภาพในหัวครับภาพในหัวครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันในเกมอีกทีว่าสิ่งที่ทำได้มันจะเป็นยังไงและ skin ที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็คือคิริโตะ
ลิง
skin ที่แบบแพงกว่า ID ปอน10 ID รวมกัน
โอ้โหมึงก็บูลลี่ไอ้ดีกูเกิน
โอ้โห
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโคตร
นะย่า
combo จะไปได้สวยงามแค่ไหน คู่หูนรกนาคอส
แบบนี้แหละ
and คิริโตะจริงๆผมอยากได้แม็กอีกตัวหนึ่งนะครับแบบบินมาปั๊บผมรอกลางทางแล้วก็ warp เข้าตัวแม็กไปแล้วก็แม็กก็ไปถึงพอดีแล้วผมก็ลงปุ่มนี่คือ
ตามสไตล์ TikTok เป๊ะ
ตามสไตล์ TikTok เป๊ะ
ภาพในหัวเป็นร้อยแต่การแสดงมีแค่ศูนย์หัวแค่นั้นแหละ คอยดู
แรงบันดาลใจก็คือจาก TikTok ต่างประเทศครับ
TikToker
TikToker ช่วงนี้เสพติด TikTok ดูแต่ TikTok สวย
วัน
เซนเซอร์เลยเซนเซอร์เลยเซนเซอร์เลยพร้อม
ๆ เอกเก
combo ยังพร้อม combo ยังพร้อม
ิน
combo ยังภาพในหัวภาพในหัว
พร้อมแล้วพี่
อ่ะพร้อมยัง combo ยังน้องชายพี่ ulti มาแล้วน้องจัดตรงกลางเลยนะจัดตรงกลางเลยนะ
มามา
คอมโบหลุดเมื่อเจอ
เอ็ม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 วับไปเอ็มวับไปเลย ไปเลยเอ็มไปเลยเอ็มไปเลย
ต่อไป
ไปเลยโอ้โห combo TikTok ไปเลย เวน ไม่เป็นไรดิ
กูบอกแล้วว่าภาพเป็นร้อยแต่การกระทำมาเรือศูนย์
ไม่เมื่อกี้มันเร่งรีบไปไงมันถ้าไม่เร่งรีบก็แบบ
อืม
ก็ออกมาสวยงามพร้อมยังพร้อมยัง เสียชีพเสียสัตว์เว้ย
อยู่ไหนอะ
ดึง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 โอ้มึงอย่าไปตีแข้งไปอีหนึ่ง
ไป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  โอ้
โอ้
ยแอตเตคิวโซ
ยเรียบร้อ
ย combo
ย
เนี่ยและล่างนี่กูล่ะเกลียด
นี่ครับทุกคนสิ่งที่ผมจะให้ทุกคนดูก็คือโคตร combo ครับถ้าได้แม็กอีกตัวนี้จะดีมากแต่เนื่องด้วยว่าควายปอนไม่เล่นไม่เป็น
สกิลพี ชีฟก็ไม่เกลียดนะปกติ
รับดาบโชว์จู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 
ใช้กูแล้วใช้กูแล้ว
โอ้ย
ไป ไปเว้ยเอาเว้ย
เออ เอาเว้ยพี่เอาเลย
เอาเว้ย
สู้สู้
สวย
สู้เอาเว้ยสวย
สวย จะหนีทำไม
เอาดิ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 
วะ มาตรงกลางเลยเร็ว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 เนี่ยเทนนะเทนนะจัดเลยนะ
ไปยังยาก
โอ้มึงเอาเมดสินี้
มามา
ไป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  let's go boom
ตัวยาก
เรียบร้อยอือหืออือหือ คอมโบคอมจอยโอ้โหตัวจ้า
โอ้ดูดเฮียอะไรควาย
หลังหลังพี่หลัง
เอาดิย่าเอาดิ
ป๊อบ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 
เอาดีเออ
ไส้แตกไปดิไปเอ็มพร้อมยัง
นี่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 น่ากระโดดเข้าไปดิน่ะอยู่เป็นกลุ่มนู่
ใจเย็นดิโอ้โหมึงก็จะเอาเข้าคาบ้าน
กูรู้ว่าย่าต้องการตัวนี้
เอ็มไป เอ็มไป ตายหมด
ปั๊บปั๊บปั๊บดึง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 สวย
ตายหมดหรอกกูกับมึงก็ตายเหมือนกันเอ็มเอ้ย
เฮ้ยแล้วทีมกูไปไหนหมดนี้ปล่อยให้กูอยู่กับแทงสองคนนี้
โอ้
แต่เมื่อกี้เขาถือว่าเป็นการคอมโบที่สวยงามแล้วนะครับทุกคน
ความรักทำให้คนตาบอด
ไป ตายซะ
นี่ไงดักหน้าไปดิเรียบร้อย
ไปเอ็มไป
เข้าเลยนะตอนนั้น
ไป
ติดคือ
เกินไป
เออเออ
โอ้โหไอรีฝั่งนู้นก็ว่าวบ่อยนะ <laughs>
รู้จัก SQ หรือเปล่า
ย่าเอาว่ะ
SQ อ่ะโอ้โจมี ไม่ได้ทั้งตัวกู ซับล้วนๆ
ไอ้เยี่ยมได้เป็นยิงแต่ป้อมเลยแม่ง
ไม่ไหว
ไม่
รีบ
ต้องอ
สนใจอย่างอื่นเลย
ไปไหน
ีกตา แมตช์2ครับทุกคนตาแรกก็เกมมันจบเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยเพิ่มให้อีก1แมตช์นะครับแมตช์นี้เพิ่มแม็กเข้ามาด้วยนะครับจ่าเล่นนะเดี๋ยวผมจะ ulti เข้าไปตอนแม็ก ulti พอดีนะครับมาดูกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ combo ทั้งกับแม็กทั้งกับนาคอสเลยนะรอบนี้ลุย
โอ้มาช้าเกิน
โอ้ยมานาหมด ผมยังไม่เวลสี่เลย
ตายซะ
เอาหมดเลยป่ะนะกูถามจริง
วับวับวับตอนนี้เราฟาร์มก่อนนะครับ3 นาทีเริ่มรวยนาคอสต้องสักช็อตแล้วแหละนาคอสต้องสักช็อตแล้วแหละ
อ้าว อ้าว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 อย่าอย่า
ใจเย็นพี่ใจเย็นชีวิตผมยังไม่มา
ไม่เย็นแล้วไม่เย็นแล้วเข้าเข้า
อย่านะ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 
ต้องเข้า
เอาอะไรไม่มีอันตี
ต้องเข้าต้องเข้า
เอ้ยมันกดไปแล้ว
ต้องเข้า
ไอ้
สวย
โอ้ย
อ้าว ฟันกูเหรอ
ไปด้วย
มึงไปด้วยลองลอง
ไปด้วย
เพิ่มเลือดเหรอเพิ่มเอ้ยเพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดจ้ามันเพิ่มเลือดมันอยู่นี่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 นี่ฟันแม่งฟันลมฟันลมดูนะ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วช็อตนี้นาคอสจ๋าพี่ลาก่อน
โอ้ย
เขาเรียกแดงเลือด
พี่น้องกันแหละโอ้ยป้อมกลางป้อมกลาง
กลางกลางกลาง
ป้อมกลางนี่พอเมจจะปล่อยนี่ก็ปล่อยเลยนะ
ป้อมกลาง โอ้โหได้หมดได้หมดได้หมดเอาดิย่าเอาดิย่าอย่าทำให้กูเสีย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง skill 2ไม่ถึง skill 2ไม่ถึงก็ไม่ได้
ไม่เดี๋ยว carry ไปเอ้ย mage ไปกันไม่ทันวะนาคอสมันตัวเอาป้อมเดียว
เอาคืนดิล่าง
เอากลางด้วยได้ป่ะนะ
มันอยู่แถวเนี้ยแหละฟันดิฟันดิมันอยู่แถวเนี้ยแหละมันหลับอยู่แถวเนี้ย
ใช่เหรอจ่า มันจะหลับอยู่แถวนี้เหรอหลับอยู่แถวนี้เหรอหลับอยู่แถวนี้เหรอ
ไอ้สัตว์เอาเก่าดิ
มา
มาแล้วมาแล้วเนี่ย
นู่น
อ้าวจ่าหลับอยู่แถวนี้จ่าต้มผม
ไม่เมื่อกี้มันหลับแถวนั้นจริง
เฮ้ยถอยมาหน่อยกูเมียติถอยมาหน่อยเมียติ
มีใส่แม่งเลย มาดิ
อู้อันติกลับมาติไป
มาดิ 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 นี่ไง
แคดี้มันใกล้จะม่องเท่งแล้วจ้า
เอ้า ตอนนี้กูไปไหนแล้ว
สวย
เฮ้ยมาหน่อยโอ้โห
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เรียกว่าเอามาโคตรกูก็เข้าไปเลย
ไปแล้วเนี่ย
ไปด้วย
กูโทษพี่
ไม่
โอ้โห
เออ
ไกลไปไกลไป
ตอนนี้ต้องเก็บตังค์แล้ว โอ้โหลิงลิงไอ้ย่าถอยมาไอ้ย่าถอยมาไอ้ย่ามันชนะนี่หว่าตอนนี้
บอกให้คุณถอยสมเพศ
เออ
กูสาสงสารมึงนะเนี่ยย่า
ดาบคู่กับกระบองยามเนี่ยนะ
กระบองยามกูยังชอบ
<laughs> ก็บอกตำรวจ
มึงบูลลี่ตัวนั้นได้ยังไง
ไปด้วย
บินไม่ถึง ถึง แบบเสียวเสียวไปรับไอ้
เอาดิ
โอ้
ย่าดิ
โอ้โห ยาแม่งโคตรโยน
ไม่คือแบบเกือบถึงไงจ้ะอย่าไปอย่างนั้นตายมีคนดักฝั่งนั้นบอกอยู่เนี่ยไม่ฟังวิถี
เกือบ
ตัวนี้เฮียนี่มา
เฮ้ยเอามันดิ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 เออ
แตก
ไหวเอ็ม
มือมันเห็นแล้ว
เอาดิเอาดิ เอาดิศึกครั้งนี้ข้าไม่ได้เปิดนะเองเปิดเองนะ
ซีเนเทียแล้วนุจ่าบินไปแล้วนุ
ไปด้วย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 เรามันโคตรคอมโบว่ะจ่าเรามันแบบสุดยอดนักรบแห่งประเทศไทยอติ
ไอ้หนาคอใครตายนะ
ไอ้เหี้ยจีมันไกลเกินไปเปล่า
ลิง อติ ได้อติลิงมา
เอาตีลิงเอา เอาตีลิงก็ลิงอ่ะอ่ะลิงก็ได้เอา เอานี่อ่ะนะ
ไปจ่าสุดยอด
นี่
เต้นโชว์ปะ
ไปเลนล่างเลนบน
ไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นแพ็คคู่
4 วิ
เอาพี่เอาได้เลย
ลิงนะลิงเหมือนเดิมนะลิงเหมือนเดิม
ไปรอเลยไปรอเลย
มาแล้วมา
โอ้โห
ผมจะรอจ่าอยู่ตรง
มาแล้ว
6
นี้นะครับ
5
สวย
4
4
ข้ามมา
3
3
โอ้โหกูเอาไม่ได้
มาแล้ว
2
2 1 ไป
ดาร์กคนเดียวอะ
เอา
ตุ๊บ
ไปด้วยไปด้วย <laughs> เล่นแต่ลิงนี่แหละบอกเลย นุ่มๆทุกคนอย่านะครับเดี๋ยวตำนานบทใหม่จะเริ่มแล้วแม็กแอนด์อาร์เลน
มีหัวร้อนกันบ้างอะ
ทำไมทีมมันออกของแปลกๆวะ
เออ เห็นลิงมั้ย
น่าจะเพิ่งสลับของ
ไอ้เหี้ยลิงทำไมมันทับกันไม่รู้
ผมว่ามันน่าจะเพิ่งสลับของเมื่อกี้
เล่นเล่นเน้นเน้นนวดลิงเลย
เอา เอาเอา
ได้ไหม ทำไมมันซื้อไม่ได้อะกูงง
ไม่ถึงอะ
ทิ้งไว้กลางทาง
โอ้โหไม่ถึงว่ะโอ้โห
เอาเลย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 
ไม่ถึง
ถอยลงมานิดนึงกำลังไป
เออ
ไปบอกเข้าไป
เอาเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตีเลย
เอาดิ
แตกหนึ่ง
เอาดิ
ลำมา
เฮ้ยกดไอ้นู้น
แตกสอง
จบเลย
หมดทีม
ได้จบเลยไหมระหว่างจบได้จบไหม
เดี๋ยวเพิ่งดี
กลัวหวาเอ็ม
เซเว่น
เซเว่นมันก็เปิดตลอดไม่ต้องรีบมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
พูดไม่คิด
late game
ก็เห็นยิงเข้าไปแล้วเมื่อกี้อะ
ขอยำลิงอีกรอบก่อนนอนไม่หลับ
ลิงฆ่าลิงอีกตัวเดียวคือจบได้ใช่ไหม
จำได้เลยน้องจ๋าโอ้โห
โอ้โหนาคอสเจอเมดกู
เมดแรงยิบหายเลย
มีดุ้งเลย
ท้ายเกมไงตัวนี้ตัวท้ายเกม
เฮ้ยอย่าตีลิงผมอย่าตีลิงผมครับปล่อยให้ผมปล่อยให้ผมครับพี่นาคอน้
โอ
พี่นาคอนไปไกลๆไปนาคอน
เร็วๆพี่ผมจะไปเซเว่น
เอามันไปจริง
เปิดเลยเปิดเลยหาลิงก่อนไปจ๋าไป
ไป
ไปจ่าไปจ่า ยำลิงงานถนัด
ยืนมอบเลย มันยืนมอบเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ไปเอ็นน้องจะไปซื้อนมกาหมีกินที่เซเว่นละ
เอาแบบ ทรงผงว่าหรือยังไงเนี่ย
เป็นขวดเอ้ยเป็น
จะไปซื้อลี
โอ้โหไอ้ชิเซนิเทียก็แถวกูด้วยนะวนเวียนจัง
จ๋าตีมายัง
เหลืออีก 9 วิเหลือ9 วิ
กาวิเอาไฮเตะด้านล่างเดี๋ยวรอกลางทาง อาตีเลย บาเล็กเวนเอ้ย
<laughs>
เอ้าเกาะกูทำไม
จบจบ
โอ้โหเอาอันติมาอันติกลับสิครับอันติมาอันติกลับสิครับ
ดี
อย่าง
ดีมาดีครับดีครับไอ้ ดีมาดีครับดีครับ
จบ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 
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ย่ามันหลอกกู
ไม่ได้หลอกแต่มันไปไม่ถึง
ไม่ได้หรอกมันเกาะ
ไอ้เหี้ยให้กูบินไปไอ้เหี้ยพอหันมาทีโหไอ้เหี้ยเอ้ยบ้านแท้ๆ
ผมเมื่อกี้
ไม่ผมเข้าผิดไปเข้าไอ้ไก่
สภาพกูกำลังเข้าไปอันติมึงกับกู
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิป combo ก็จะประมาณนี้นะครับ combo กับนาคอส combo กับไฮเตะจริงๆตัวนี้มัน combo กันได้ทุกตัวนะครับเพราะมันเอเลนมันเข้าได้กับทุกตัวนะทุกคนก็ถ้าใครอยากจะเล่นปั่นๆก็ลองดูครับว่ามันสามารถบวกกับตัวไหนได้เอเลนดอร์อะไรได้หมดนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย